ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มจริงเนาะครับเนาะ ครับเสาร์วันพฤหัส ที่ 21 กรกฎาคมกันยายน 2566 นะครับ ครับพ่อแต้มมาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ครับว่ามีอาจารย์แน่ๆเขาอาจารย์ได้รุดนะครับ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะลาวพัฒนาออก537 372เลขล่างก็ออก73นะครับเนาะ ออกงามนี่เลข7372นะครับ ครับเซียนหนองคายก็หลุดเนาะครับเนาะ FC เนาะหลุดถึงเบิดคู่ตัวบ่มาจักตัว นะครับ เอา5กับ6กับบ่มาจักตัวนะครับ ครับพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ FC หลายๆอาจารย์ก็หลุดกันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อที่เซียนนาดี เซียนนาดีกับ0กับ8ครับนี่07เลขออก73 72เซียนนาดีก็หลุดนะครับเนาะ ครับเอา หลุดมาหลายกันหลายงวดแล้วบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07ครับปู07งวดนี้ก็บนวิ่งรูด9โอ้มี38 39เนาะ FC เนาะ ออก73ล่าง ส่วนล่างวิ่งรูด8กับบ่มาเนาะครับเนาะบ่มาเป่าเลยงวดนี้ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ครับมีเขามีรุดเนาะ FC เนาะ ครับ ว่าสิเป่ากับบ่เป่าเลยงวดนี้ ครับนี่ปู07นะครับ ปูโคราชไปต่อครับผม ปูโคราชบนวิ่งรูด1 1กับบ่มาเนาะครับเนาะล่างวิ่งรูด2กับบ่มานะครับรุดกันหลายๆอาจารย์ไข่ใหญ่ๆ นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับคันได้เบิ่งคลิปพ่อแต้มมื้อนี้ก็อย่าลืมส่งมาให้นำเด้อปูเด้อ <laughs> เอามาแก้มือใหม่ นะครับ แก้มือใหม่แก้มือใหม่นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง เซียนคนริมทางงวดนี้แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าเลขตัวเด่นอาจารย์เพิ่นบ่มีเกียรติเด้ครับมันแต่ว่าจับคู่มีเกียรติ3อยู่ ครับเพิ่นเน้นให้83 93 84 94ออก เข้า73ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ให้ล่างเนาะครับเนาะโอ้ให้บนไปออกล่างนะครับ อาจารย์เซียนคนริมทางมี FC คอมเมนต์มาถามอยู่เซียนคนริมทาง ครับบัดนี้ส่วนล่าง7กับ8 7กับ8นี่ก็7นี่เขาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับโอ้บ่แม่นเขาตะบนเนาะครับเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างตัว7นี่ ครับส่วนจับคู่ มี72นะครับเนาะไปเข้าบนตรงๆนี่ ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าให้ล่างออกบนให้บนออกล่างของอาจารย์เซียนคนริมทาง นะครับ เอาแถมก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับเด้อ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับกัน นะครับ เอาเดี๋ยวจังไดมือนี้ก็ค่อยตามกันต่ออีกเนาะ FC เนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังครับปู่สมหวังวันนี้เป็นจังไดพี่น้อง7 3โอ้เน้นปูเน้น3นี่เขาอีหลีเนาะ3เนาะ จับคู่ ก็มี37นะครับ37เลขออก73เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะนี่ ปู่สมหวัง วิ่งรูดเน้นที่3โอ้ สองงวดแล้วเด้อปูเน้นตัวถือเนาะครับเนาะงวดก่อนก็เน้น0งวดนี้เน้น3ก็มาอีหลี นะครับ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับให้เลขมาหน่อยหางเข่าตั้งหาก นะครับ เอา ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8มา7พี่ครับงวดนี้ ครับแต่ว่าจับคู่มี70 75 78ออก72 73โอ้ บ่ถึงเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือของพ่อแหล่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเขามาตามต่อกันอีกมื้อนี้ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด3กับ4เน้นที่4เน้นผิดอีกแล้วเนาะ FC เนาะ ครับมา3 3นี้ขันเฮาวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะครับเนาะแม่นบ่ FC เนาะ ครับมันมาหลักร้อย ครับส่วนจับคู่3 4 3 5 3 6จับคู่บอถึง ออก73นะครับนี่คือหนุ่มสวนยางนะครับ เอาขอเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับเขาตะเลขวิ่งเลขรูดเนาะ FC เนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยโอ้สุดใจพารวยงวดแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับตรงๆ ครับ บนล่างวิ่งรูด5กับ3ครับมา3นะครับ ส่วนจับคู่เข่าเบิด7กับมา3 2นะครับ ครับแต่ว่า โอ้มวยเข่าตัวเน้นเนาะครับเนาะ72 72เข้าบน73เข้าล่างแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะของสุดใจพารวย นะครับ เอาไผ่โศกไผ่มันบ่นอกับสุดใจพารวย ครับไผ่โศกไผ่มันพอแต้มกะดีเกมนะครับเด้อ เอาพอแต้มขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อนี้กันก็มาตามกันต่อวันศุกร์ ที่22เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลนะครับ เซียนป่าตาลงวดนี้8กับ9หลุดเนาะครับเนาะหลุดทั้งเลขจับคู่ทั้งเลขวิ่งเลขหลุด นะครับ เอา หลายอาจารย์อยู่หลุดเนาะครับเนาะ เอาบ่เป็นหยังงวดนี้มื้อนี้มาตามกันต่ออีกนะครับ ครับประเตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดเนาะครับเนาะคือของพ่อแต้มนะครับของพ่อแต้มกันหลุดเบิด4 5 6 8 9 0บ่มาจักกาโต นะครับ พ่อแต้มกราบขอตรวจขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC หลุดมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ2 อาทิตย์ นี่อาทิตย์ที่3แล้ว นะครับ แสดงก็มือนี้กลับมาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เข้าไปพ้อกันอีก สวยๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม